ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งก็ในการพบกันเนี่ย ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 68 นะครับ ซึ่งก็งวดวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เด่นเนาะ เด่นเนี่ยก็มา 1 ตัวเนาะ ก็คือมา 9 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวเนาะ ที่ลุงตั่นวางให้เนี่ยก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องสังเกตตัวเลขในตารางนะครับ ในกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ก็จะมีตัวที่เข้าเนาะ ก็จะเป็น 7 กับ 2 เนาะ มีในตารางเลขกำลังวันเนาะ ก็ไปเข้าล่างนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจโชคดีกันเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันจันทร์เนาะ จันทร์ที่ 24 มีนาคม 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 68 นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ใช้วิธีการเทียบนะครับ เทียบกลุ่มตัวเลขจาก 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็เป็นผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ กับกลุ่มเลขกำลังวันนะครับ ซึ่งก็เคยใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ มาเกือบทุกงวดเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาวางตัวเลขในตารางกันเนาะ ฝั่งเหมือนกัน 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะเอาเฉพาะผลลัพธ์มาวางในตารางนะครับ งวดประจำวันที่ 24 มีนาคม 68 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ได้ ได้ 3 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 2 นะครับ แล้วก็แถวที่ 3 นี่ได้ 8 เนาะ จากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่ 1 เนาะ 3 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 2 เนาะ แล้วก็แถวที่ 2 2 2 แล้วก็ 3 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 1 เนาะ ต่อมาแถวที่ 3 เนาะ 8 8 แล้วก็ 9 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 7 ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผลลัพธ์ในฝั่งสูตรเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ทีนี้มาดูกลุ่มเลขกำลังวันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นนะครับ กลุ่มเลขเด่นก็จะใช้ตารางที่ 1 เนาะ หรือว่าแถวข้างบนนะครับ รองลงมาก็จะใช้แถวที่ 2 นะครับ ตัวที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ 8 นะครับ ตามด้วย 9 แล้วก็ 0 นะครับ ส่วนรองลงมาก็จะเป็น 5 เป็น 2 เป็น 4 แล้วก็ 6 นะครับ จากการสังเกตเนาะ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยก็จะมี 8 นะครับ มี 8 มี 2 มี 4 มี 9 ด้วยนะครับ ก็เอามาใช้พิจารณาในการวางเป็นเลขเด่นได้เลยเนาะ ทีนี้มาดูเด่นนะครับ เด่นประจำงวดวันจันทร์ที่ 24 มีนาคมเนาะ ก็จะมี 2 มี 4 มี 8 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุด 2 ตัวนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี 04 14 20 23 49 เนาะ 58 59 69 82 แล้วก็ 98 นะครับ ทีนี้มาดู 3 ตัวเนาะ 3 ตัวก็จะมี 249 458 469 714 แล้วก็ 923 นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะ ที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ใน 2 ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบเนาะ หรือวิธีการวิเคราะห์เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็คือการเอาผลลัพธ์จากสูตร 2 สูตรเนาะ มาเทียบเนาะ มาเทียบให้เห็นความเหมือนความต่างเนาะ ก็คือจะมีสูตรเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ กับกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ เอาตัวเลขใน 2 กลุ่มนี้นะครับ มาเทียบให้เห็นความเหมือนความต่าง แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นกลุ่มเลขเด่นชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่ากลุ่มตัวเลขใน 2 กลุ่มเนี่ยเดินดีมาเกือบทุกงวดเลยเนาะ ก็ถือเป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ที่จะสามารถที่นำไปลุ้นนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ